ดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะกำลังมองหาบ้านสำหรับอยู่อาศัยหลังนี้พร้อมอยู่เลยค่ะ เย็นสบายร่มรื่นนะคะ เป็นหลังริมด้วยค่ะทุกท่านหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาดพื้นที่ 59.4 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 187 ตารางเมตร อยู่ในหมู่บ้านเดอะมอลล์ศรีจันทร์ อยู่ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่น อยู่ที่ตำบลพระลับ เทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยค่ะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ บ้านเย็นร่มรื่นนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คัน ต่อเติมหลังบ้านและมีสวนพร้อมบ่อปลาคาร์ฟค่ะ ราคาหลังนี้นะคะ4,200,000 บาทค่ะ ของแถมมากมายเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ โครงการอยู่ในเมืองมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีด้วยกล้องวงจรปิดและรปภ.ค่ะ วัสดุการก่อสร้างเป็นวัสดุเกรด A บ้านหลังสุดท้ายริมสุด หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ ของแถมมีทั้งแอร์ 12,000 BTU 2 เครื่อง 24,000 BTU 1 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ โซฟา เฟอร์นิเจอร์ในห้องรับแขก เฟอร์นิเจอร์ห้องนอน โคมระย้า โซฟาสวยๆ บ่อปลาคาร์ฟ ม้าหินอ่อน ถังน้ำ และปั๊มน้ำนะคะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ภายในบ้านมีห้องโถงที่โล่งและกว้างมากนะคะ มีพื้นที่ข้างบ้านที่กว้างขวางสามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกค่ะ ทำเลหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน อยู่ใกล้ตลาดหนองใหญ่ค่ะ ทำเลดีมากๆ มีรถเมล์วิ่งผ่านสาย 2 สาย 3 สีเหลืองนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่สามารถติดต่อได้โดยตรงกับเซลล์ผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ